ผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้มบ้านขามหนองกี่ ผู้ที่มีดนตรีในหัวใจและบ่มีดนตรีในหัวใจ บ่จำกัดวัยและอายุครับผม สบายดีพี่น้องสปป.ลาว นำกันครับ Good morning everybody all the world. Today we come and join to see the watermelon plantation. มื้อนี้เฮาก็อยู่ไร่บักโมคือเก่าครับพี่น้องมาเบิ่งไร่บักโมเด้อครับ หลังจากที่ลูกบักโมมันติดนะครับ ก็ต้องเร่งให้น้ำ ต้องเร่งให้น้ำบักอย่างคักเลยครับผม เร่งให้น้ำเต็มที่ครับ เอานี่ครับมาเบิ่ง นี่ อันนี้ก็เป็นแถวที่ ถือว่างามครับผม นี่ครับ แถวนี้ก็งาม นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็สิติดนะครับสิออกลูก มาเบิดสู่อันแล้วนะครับผม อันนี้มาเบิ่งครับ นี่ มันจะมี นี่ครับ นี่ช่อมันอยู่นี่นะครับเด้อ ให้เบิ่ง นี่จะมี อันนี้เป็นดอกตัวแม่ครับผม นี่เป็นดอกตัวแม่ติดลูกครับ ส่วนตัวผู้สิเป็นจั่งซี้ครับผม นี่ตัวผู้ ตัวนี้คือดอกตัวผู้นะครับ ตัวนี้ก็ ดอกตัวผู้คือกันครับผม นี่เบิ่งเลยครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกันว่ามันติดลูกอีหลีบ่นะครับ ให้เบิ่งนะครับ ก็ติดครับ อันนี้เป็นการปลูกลงดินนะครับพี่น้อง ปลูกลงดิน ติดสุเครือบ่ก็เริ่มติดสุเครือครับผมนี่ นี่เห็นบ่ครับ นี่ นี่บ่แม่นเว้าเล่นนะครับเด้อ นี่เห็นบ่ครับ นี่ นี่ นี่คนละเครือกันนะครับ ก็ออกลูก ติดสุเครือครับ นี่ก็ติดครับ พี่น้องครับ นี่แตงโมเขาจะมีอันมือเกาะ นะครับ เห็นบ่มือเกาะเนี่ยเป็นมือเกาะเขา เพื่อบ่ให้อันมัน เขาโอนเอ็นไปมาเพื่อให้เขามั่นคงนะครับ ธรรมชาติ นี่ครับลูกน้อยๆนะครับ ลูกใหญ่กว่านี้มีบ่มีครับผม นี่ติดเบิดซุอันเหรอครับ พี่น้องเบิ่ง นี่ อันนี้เป็นดอกตัวผู้ครับผม นี่เป็นดอกตัวผู้อันนี้เป็น ดอกตัวแม่เห็นบ่ครับ ให้เบิ่งชัดๆนี่ครับติด เบิดซุอัน ติดเบิดซุอันครับอันนี้เพลี้ยไฟลง นะครับ อันนี้ก็ติดสองลูกเลยครับนี่ นี่เห็นบ่ครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ มันเลื้อยยาวบ่ อันนี้ให้เบิ่งเด้อครับ นี่ก็เลื้อยยาวแล้วครับ นี่ มาพี้ เลื้อยมาพี้ เลื้อยมาพี้ พี้เลื้อยมาพี้ พี้ก็สิมาติดลูกอยู่พี้ครับ ประมาณอันนี้คอ ที่ตัวไหนพี่น้อง ได้นับให้เบิ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ก็ลูกหนึ่งครับนี่ นี่ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ข้อ 16 17 18 19 20 ตามสเปคพอดีเลยครับพี่น้อง นี่เครือนี่ ให้เบิ่งนะครับ ส่วนนี่สองลูกนี่ครับ มันก็สิมีลูกทยอยใหญ่ครับผม นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ก็อีกลูกหนึ่งครับนี่ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย สองลูกนี่ครับ ให้เบิ่งว่าติด ติดบ่ครับ ติดแน่นอนครับผม อันปุ๋ยนะครับที่ใส่ครั้งแรกนะครับ ก็เป็นปุ๋ยอันธรรมชาติ ปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ หรือปุ๋ยเคมีเฮานี่แหละครับ ก็ใส่เป็นสูตร 16 16 นะครับ ก็ใส่เบิดบ่หลายครับ นี่ พูดให้เบิ่งครับ ลูกที่ออกก่อนก็สิ สีมนๆกว่าหมู่ เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่แหละครับ นี่ นี่ บางคนก็อาจสิมีข้อสงสัยว่า วัชพืชคือบ่เอาออก บ่ต้องเอาออกครับ เพราะว่าบักโมมันเลื้อยแล้ว นี่เบิ่ง ให้เบิ่งโคนต้นนะครับ ว่ามันแข็งแรงส่ำใดนี่ครับ พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเร่งให้น้ำครับผม เร่งให้น้ำ ย่างก็ต้องย่างดีๆ พี่น้องเอ้ย บ่ให้เหยียบบักโม พี่ มาเบิ่ง สองอ้ายนี่ สองหน่วยนี่ครับผม เห็นบ่เนาะผู้ชม นะครับ แล้วมาเบิ่งเครือนี่ครับผม ย่างก็ต้องระมัดระวังพี่น้องเอ้ย ติด นี่ครับ ออกสู่เครือบ่ ออกครับผม เห็นบ่ครับนี่ ให้เบิ่งเลย เบิ่ง นี่ อยู่พี้ออกบ่ครับ ออก นี่ครับ นี่ นี่เห็นบ่ครับ เครือนี่เด้ออกบ่เนี่ยเครือนี่เป็นจั่งใดออกบ่เนี่ย เครือนี่เขาก็นี่ก็ออกครับเนี่ย น้อยๆเห็นบ่เนี่ยครับนี่ แล้วก็นำมาพี่นำมาพี่ นี่เด้ออกอยู่นี่ครับผม นี่เห็นบ่ครับเนี่ยออกอยู่นี่ ครับผมให้เบิ่งกันจุใจครับผมเบิ่งกันแบบจุใจ ว่ามันเลื่อยอีหลีบ่ นี่ครับนี่มันก็เลื่อยมาจังซี่แหละครับ ให้เบิ่งโคนมัน โคนมัน โคนอยู่ไส โคนอยู่พี่ครับพี่น้องนี่โคนมัน ก็เร่งให้น้ำครับพี่น้องนี่โคนมันอยู่พี่ มาเบิ่ง อันนี้เด้อครับพี่น้องนี่เบิ่ง ส่วนมากติดลูกเบิดแล้วครับผมนี่ให้เบิ่ง ติดลูกบ่แม่นเว้าเล่นเด้อครับ ติดลูกอีหลีแม่สิปลูกลงดินนะครับกัน ตั้งใจเบิ่ง นี่ครับนี่ติด นี่ครับนี่ พี่น้อง ให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ นี่แข็งแรง ให้น้ำมันก็สิเริ่มใหญ่นะครับช่วงนี้แตงโมออกลูกก็ต้องให้น้ำซุมื้อครับ ให้น้ำเป็นระบบสายน้ำหยดคือ ผมบอกให้ฟังนะครับ นี่ครับ นะครับผม มาเบิ่งแปลงข้างเคียงแปลงข้างเคียงติดบ่ ติดคือกันครับพี่น้อง นี่ครับ ให้เบิ่งแบบจุใจเลยครับนี่ก็ติดบ่ นี่ก็ติดครับพี่น้อง นี่ให้เบิ่งนะติดบ่ ติดครับพี่น้อง พูดเด้ติดบ่ติดครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่ติดบ่ติดครับนี่ อันแถวข้างเคียง เพิ่นว่าคือปลูกบักโมทีแท้เพิ่นว่า มันบ่เป็นหยังเด้ล่ะครับบักโมมันไปไผไปมัน มันก็ออกมันเคลียไผเคลียมันออกหน่วยไผหน่วยมัน มันบ่คืออันแนวอื่นครับผม <laughs> นี่ครับ พี่น้องลองทายเบิ่งว่า อัน ผมปลูกบักโมอยู่หม้องแปลงนี่นะครับ3 ไร่กว่าๆนี่ ผมใส่เมล็ดพันธุ์ไปจักกระป๋อง แต่ละกระป๋องนี่สิมีอยู่ประมาณ1,000 เม็ดพี่น้องเอ้ย นี่ให้เบิ่ง นี่ครับ เอานี่ครับ เอานี่ครับให้เบิ่ง ว่ามันติดอีหลีบ่บ่แม่นติดเล่นๆนะครับมันติดบักคักเลย พุ่น เอามาเบิ่งแปลงนี้กันต่อครับผม นี่เห็นบ่ ยาวๆดืบไปเลย ติด บักคักเลยครับผม นี่คนอยู่พี่ครับผม ติดบ่เนี่ยพี่น้องให้เบิ่ง นี่ ติดบักคักเลยครับ นี่ นี่คนอยู่พี้เด้อพี่น้องเด้อ เพี้ยมาพี้ อันเคียนี่ติดบ่ เคียใดก็ติดพี่น้องนี่ เบิ่งเอา เห็นบ่ครับ นี่เห็นบ่ เคียใดก็ติด อยู่พี้ติดบ่ ติดครับพี่ มาเบิ่งนี่ นี่ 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 พี่น้องนี่ นี่แหละครับ คือลูกที่ติด โอ้ ขออภัยด้วยครับ มันลม อันวันที่ 26 กุมภาก็ยังลม วาวยังมาอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ว่ามันติดบ่ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งเด้อครับ อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อครับเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อ ให้เบิ่งว่ามันติดอีหลี บ่ได้ติดอีหลอครับ ติดซุเครืออีหลี นี่ ติดอีหลีครับผม ฝั่งทางพุ้นเด้ ติดบ่ ฝั่งที่พี้นะ ฝั่งที่พี้ก็ติดครับพี่ เบิ่งครับ เห็นบ่ครับ นี่ ติดบ่พี่น้อง ติดครับ พุ้น พุ้น ติด มันโล่งตรงตีน ติด ติดซุเครือครับพี่น้อง ติดบ่นี่ ติดครับนี่ คือว่าต้นอันเครือยางมานี่คือติดเลยครับผม เครือยางมานี่ติดแน่นอนครับ นี่ เครือออกเดิน ครับผม นี่ ให้เบิ่งครับผม เบิ่งกันแบบเต็มๆ ครับพี่น้อง บ่มีตัดต่อ ว่ามันติดซุเครืออีหลีบ่ เครือนี่เด้ ติดบ่ นี่พี่น้อง น้อยๆ เอาะเจาะนี่ก็ติดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ ขออภัย เครือนี่ติดบ่ นี่ก็ติดครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ติดเบิดครับ ว่าแต่เลื่อยออกมา เครือนี่ติดบ่ ติดครับนี่ น้อยๆ นี่ นี่ครับผม นี่ ให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ ติดครับ เครือนี่ติดบ่ ติดครับ ติดบ่โม ติดครับพุ้น แตงโมเด้อครับเด้อ ติดบ่ ติดอีหลีครับผม ฝั่งพุ้นเด้ ฝั่งพุ้นก็ติดครับพี่น้อง อาจสิได้ยินเสียงรถตัดอ้อยเด้อครับผม รถเกี่ยวอ้อย มันอยู่ใกล้ๆ แปลงนาเฮานี่ นี่พี่น้อง นี่ ติดบ่ ติด อันนี้ปล่อยน้ำเด้อครับ กำลังใหญ่แล้วปล่อยน้ำ นี่ อันนี้ติดบ่ครับนี่ ติด นี่เบิ่ง เบิ่งยอดมัน พี่ย่างมาฮอดพี่ครับผม บางเครือก็ติดสามสี่ลูกพุ้นเด้อครับ ก็ต้องบีออก พี่น้อง อยู่ในนี่เด้ ติดบ่ อ้าว ติดครับพี่น้อง ติดเบิดเลย หม่องใดก็ติด หม่องใดก็ติดครับพี่น้อง ติดลูกเบิด ออกลูกดีขนาดเลย เครือนี่ติดบ่ ติดตั้งสองลูกพุ้นครับผม นี่ น้อยๆ นี่ น้อยๆ เห็นยังครับ เครือนี่ติดบ่ ติดครับนี่ ให้เบิ่งแบบจุใจครับพี่น้อง ว่าการปลูกบักโมเม็ดลงดิน คุ้ม ผ้ายางก็บ่คุ้ม ครับผม สิมีปัญหาก็คือเรื่องเพลี้ยตอนแรกๆ ครับผม เรื่องเพลี้ยกับเรื่องอันแมงเต่าทองนะครับ นี่ การให้น้ำอยู่โคนน้ำหยดนี่ครับผม ให้อยู่จั่งซี้แหละครับ คันน้ำมันหยดถึง เห็นบ่ มื้อวานเหยาๆ มื้อนี้เซาเหยาแล้วพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานมันมีปัญหาเรื่องไหลของน้ำ เพราะว่าอันง่าไม้มันไปบังอันแผงโซลาร์เซลล์ น้ำมันก็เลยขาดๆ หายๆ น้ำไหลบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่ครับ เห็นบ่ นี่โตเผิ้ง โตเผิ้งมันตอม นี่ครับ นี่แหละคือโตที่ผสมเกสรให้เฮา อันนี้เป็นมิ่มเด้อครับ มิ่ม บ่แม่นเผิ้ง เป็นโตมิ่มครับผม ติดบ่นี่ครับ นี่ให้เบิ่งพี่น้อง นั่นดิ โอนโตนอยู่นะครับพี่น้อง นี่ห้อยต้นเตียนอยู่นะครับ นี่ครับ ติดครับพี่น้อง ติดซุหม่องครับ ติดจนสะออน นี่ติดบ่ ติดครับพี่น้อง เอาเบิ่งนะ ติดบ่ครับนี่ นี่ สิหาว่าบ่าวส่วย อันเมกเด้อ บ่เด้อครับ บ่จำเป็น นี่ครับ ลูกหนึ่ง นี่ครับ มาเบิ่ง มารับชมนำกันนี่แหละครับ เบิ่งแบบจุใจเลยพี่น้อง นี่ มีปัญหาอิหยังสำหรับคนที่ปลูกแตงโมก็สิเว้าสู่กันฟังครับผม ก็สิมีแต่เพลี้ยไฟแหละครับ ที่มันลงนะครับ นี่ติดพี่น้อง นี่เพลี้ยไฟลง นี่ครับ คันอันเครือมันใหญ่จังซี่แล้วบ่ต้องกังวลครับ ให้น้ำเลย ให้น้ำไป นี่ครับ มันใหญ่ เห็นบ่ อันนี้บ่าวส่วยลงเท่าใดเนี่ย บ่าวส่วยลงห้าต้นหลุมเดียว <laughs> พี่น้อง เราคิดเบิ่งเอา ที่ว่าเว้าเล่นเด้อนี่ นี่ ให้เบิ่ง ลงห้าต้นเลยหลุมเดียว สิเอาเม็ดไสปลูกเพิ่นว่า ก็ซื้อมานำเพิ่นนี่แหละครับผม ติดบ่ ติดครับ น้อยๆ อ่อนตอนแน่นแต้นนี่ติดเบิดแล้วครับ ติดบ่ครับนี่ ติดครับนี่ ติดสุเคียพี่น้องบ่แม่นเว้าเล่นเด้อครับเด้อ ติดสุเคียนี่ เห็นบ่ครับ นี่ ให้เบิ่งแบบจุใจ บ่ตัดบ่ต่อเลยพี่น้อง นี่ ติดบ่นี่ครับติดครับผม นี่ติดบ่ครับนี่ติดครับผม ให้เบิ่ง นี่ครับให้เบิ่งแบบจุใจพี่น้อง ติดบ่ฟังพุ่นติดครับฟังพุ่นก็ติดนี่ มันไปสองข้างเลยครับผม คือผมบอกให้ฟังแต่ EP ก่อนๆนะครับยกล่องมาแล้วก็ผมปลูกโคนห่างกันนะครับระหว่างโคนนี่ นี่โคนนี่นี่โคนมันครับเห็นบ่ โคนนี่ กับโคนฟังพี่ห่างกันบ่ฮอดกัน15เซนซ้ำ พี่น้อง แต่ว่าบักโมเนี่ยมันออกมันบ่ได้ไปน้ำกันนะครับมันไปไผไปมันนี่ครับ ติดบ่นี่ก็ติดนี่ นี่ก็ติดนี่เด้ ติดบ่ ติดครับพี่น้อง ติดบ่ส่วนติดบ่ครับนี่ ติดครับพี่น้องเฮา ให้เบิ่ง นี่ติดบ่นี่ ติดครับนี่ นี่ครับ แต่ละเครือมันสิมีอัน นะครับบักโมมันสิมีอันเครือ มันสิมีดอกเนี่ยออกดอกนะครับสิเป็นดอกตัวแม่ กับดอกตัวผู้อยู่ในเครือเดียวกันนะครับ